1 Action ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนหลับตาครับ และให้มีสมาธิอยู่กับการ present งานในวันนี้ครับ นึกถึงพระคุณที่สามก็คือครูครับ ขอให้ทุกท่านหลับตาครับ หลับตาทำจิตให้นิ่งนะครับ ตาเจราจาริยาโหนติ ภูนุตตรานุสาสการ พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้เหมือนดังเรือจาน
สวัสดีครับ คณะอาจารย์และก็เพื่อนบัณฑิตทุกคนครับ ในกลุ่มกระผมวันนี้นะครับ มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ครับ 1. นาย พงษ์ธนะอานนท์ 2. นายกฤษกรครับ 3. นายณัฐกรครับ 4. นางสาวรัชมาศครับ 5. นางอรวรรณครับ และกระผมนายสุริยะครับ วันนี้ในกลุ่มกระผมนะครับออกมานำเสนอ หัวข้อที่1นะครับก็คือความหมายและความสำคัญของวิชาชีพครูนะครับ หัวข้อที่1ก็คือรากศัพท์คำว่าครูนะครับ รากศัพท์คำว่าครูมาจากภาษาบาลีนะครับ ก็คือคารุนะครับ และก็ ภาษาสันสกฤตนะครับ ใช้คำว่าคุรุแปลว่านะผู้มี ความประพฤติน่าเคารพผู้สั่งสอนศิษย์นะครับ ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์นะครับ นี่คือหัวข้อที่1นะครับ หัวข้อที่2ก็คือความแตกต่างคำว่า ครูผู้สอนและคณะอาจารย์ในสถานศึกษาระดับต่างๆ นี่คือความหมายของ ครูนะครับความหมายของผู้สอนตัวทีครับความหมายของผู้สอนต่อไปครูนะครับ ครูคือบุคลากรวิชาชีพทาง หน้าที่ด้านการเรียนการสอนและส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีต่างๆครับ ต่อไป คณะอาจารย์นะครับคณะอาจารย์ซึ่งเป็นบุคลากรซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการสอนและการวิจัยในสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาและระดับปริญญาครับ ต่อไปบุคลากรทางการศึกษา คือผู้บริหารการศึกษารวมทั้งผู้สนับสนุนการศึกษา ซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ให้บริการหรือปฏิบัติการการเรียนนะครับ การนิเทศและการบริหารการศึกษาในหน่วยงานการศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนครับ
หลายกลุ่มนะครับคงจะให้คำอุปมาอุปไมยนะครับของคำว่าครูหลากหลายกันออกไปนะครับ แต่ในกลุ่มของผมนะครับคำอุปมาอุปไมยคำว่าครูนั้นคือ อาชีพที่สร้างฐานให้แก่ชาตินะครับ เราเปรียบเสมือนนะครับ ถ้าฐานหรือเสาหลักของบ้านเราไม่เข้มแข็งนะครับ ชาติจะเจริญไหมครับ ชาติเจริญไหมครับ ถ้าฐานไม่แข็งแรงหรือฐานไม่เข้มแข็งเจริญไหมครับ ไม่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าฐานแข็งแรง เสาหลักของบ้านแข็งแรง ก็จะทำให้ประเทศชาติเจริญและมีการพัฒนาขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ นี่นะครับคือคำอุปมาอุปไมยที่ของกลุ่มกับผมนะครับ ได้นำมาเสนอนะครับ เกี่ยวกับคำว่าครูนะครับ ถ้าฐานของบ้านไม่แข็งแรงชาติไม่เจริญ แต่ถ้าฐานของบ้านแข็งแรงชาติก็เจริญนะครับผม ส่วนนะครับความหมายของอาชีพครูนะครับ ผู้ที่ทำหน้าที่ครูนะครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือ เป็นการสอนศิษย์นะครับ หรือแนะแนวทางที่ดีนะครับ ถ่ายทอดความรู้และพัฒนาจิตใจสติปัญญา รวมถึงความสามารถและอบรมศีลธรรมสังคมด้วยดี ให้ศิษย์อย่างมีคุณภาพนะครับ ทุกคนนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่านะครับ ก่อนที่จะมาเรียนวิชาชีพครูนี้นะครับ ทุกคนก็คงมีความเป็นครู อยากจะสอนศิษย์ตัวเองนะครับ ให้เป็นคนดี และมีความรับผิดชอบต่อสังคมทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ความหมายโดยรวมของอาชีพครูแล้วนะครับ คือเราทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ศิษย์ของเรานะครับ เป็นคนดีของสังคม และเป็นคนดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของครูบาอาจารย์ เมื่อเห็นศิษย์สำเร็จแล้วนะครับ เราก็รู้สึกภูมิใจเข้าไปด้วยนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ความสำคัญของอาชีพครูนะครับหนึ่งเลยนะครับ พัฒนาบุคคลก็หมายถึงการพัฒนาบุคลากรนะครับสองพัฒนาเศรษฐกิจครับสามพัฒนาสังคม และสี่พัฒนาการเมืองและการปกครองครับผม ภาพในอนาคตของอาชีพครูของพวกผมนะครับ ภาพอนาคตเรายังมองไม่เห็นเพราะมันคือภาพข้างหน้า แต่ความคิดการที่จะก้าวผ่านไปจากตรงนี้ไปถึงอนาคตนั้นนะครับ ผมจึงมองว่านะครับ ปัจจุบันนะครับ และเมื่อสมัยก่อนนั้นนะครับ ครูทุกคนจะสอนศิษย์ด้วยความรัก สอนศิษย์ด้วยความอบอุ่น สอนศิษย์เหมือนเป็นลูกของตัวเอง และสอนศิษย์ด้วยความผูกพันครับ แต่ต่อไปข้างหน้าเราคาดการณ์ไม่ได้เลยนะครับว่าสื่อโซเชียลหรือเทคโนโลยีนะครับเข้ามาครอบคลุมนะครับ เข้ามาแทรกแซง การพัฒนาการทางด้านการศึกษามากน้อยเพียงใดนะครับ ผมเลยมองเห็นว่าถ้าสมมุติว่า เด็กยังแยกแยะไม่ออกเกี่ยวกับเทคโนโลยีและความสำคัญของครู อาจจะทำให้ความห่างเหินระหว่างครู กับเด็ก ห่างเหินนั้นออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครูทุกคนนะครับ ควรที่จะชี้นำและแนะนำแนวทางที่ดีให้กับศิษย์ทุกคนนะครับ เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีและความผูกพันระหว่างครูกับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับกลุ่มของผมนะครับ มีทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆวิชาชีพครูทุกท่านนะครับ ที่นั่งฟังกันอย่างน่ารักมากนะครับ ขอจบการรายงานไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
กลุ่มต่อไปเลยครับ